ขึ้นไหม
ได้
ถ้าคอยระวังเอาอะ
สวัสดีครับวันนี้มีเหตุแจ้งเข้ามา
ใหญ่ห้องนี้
ที่
แต่ว่าห้องข้างล่างมันจะเอาไม่ได้
ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับผม
เกิดเหตุก็คือห้องนี้
เดี๋ยวเราจะไปเจออะไร
นั่นแหละ
รอลุ้นกัน ไปกันเลย
นี่แหละ
ก็อย่าใจเกลือก้าวไว้นะครับ ได้ไหม
ครับได้ใช่ไหม
เดี๋ยวได้รองเท้าใส่ไปเลย
โอเคครับ
แล้วก็เปิดไฟห้องน้ำเอาเอง ดูว่ายังไง มันยังอยู่ไหมระวังหน่อยนะ
ครับผม
เอามา
นอนอยู่ดำเมี่ยมเลยครับ
นอนไหนนั่นขี้งูใช่ไหมพี่ไม่ทำความสะอาดพี่รู้ขี้อะไร
มา ขี้งูครับผม
โอ้มันนอนอยู่ตรงนี้เองไหน
นี่
ไหน
นี่
ชัดๆนะครับ
โอ้ยตายแล้วคน
เข้าห้องน้ำโปรดระวังกันด้วยนะครับทุกคน อันตราย อันตรายจริงๆ เคสนี้เจ้าของบ้านมาเจอ
พี่เข้าไปเถอะพี่ขนลุก
ตอนที่เข้าไป
เล่นนานชัดนะครับเล่นนานสำหรับนี้
ห้องน้ำไปปัสสาวะ และก้มลงไปดู
ชัดไหม
ปรากฏว่าหัวโผล่ขึ้นมาจากโถส้วมนะครับ อันตรายจริงๆนะ
ขึ้นไหม
ได้ครับ
ขึ้นไหม
ตัวนี้เป็นงูเห่าไทยนะครับ หรือว่างูเห่าหม้อ ลักษณะด้านหลังเป็นวงกลมแบบนี้ไม่พ้นผิดนะครับ ระวังด้วยนะครับพี่โอเว่นระวังระวัง ใจเย็นๆนะหนูใจเย็นๆ โอ้โห
กิน
ดูกันชัดๆนะครับ อย่าทำกันแบบนี้ ตากล้องก็ตกใจเป็นเหมือนกันนะครับ ดุจริงๆ ครับตัวนี้
มา
นาน
ปากก็ชัดๆ เอาอีกทีหนึ่ง
นี่ครับ
สวยไหม
ขอหันหลังหน่อยดิ ขอหันหลังมันมาให้ดูดอกหน่อย
โอเค โอเค หันหลังหน่อย
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมของเรา ทีมบังยาบองหลาคิง
ไหล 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 ไหล
วันนี้ก็สำเร็จอีกหนึ่งภารกิจนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอรับชมกัน สวัสดีครับ